ก็พลอยแล้วนะคะใน channel รัตนพรเหมือนจำนะคะ พลอยต้องขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวของที่ได้จากงานไหมนะคะ ค่ะก็จะมีเป็นพวกตุ๊กตานะคะ แล้วก็สกูชี่นะคะ เราไปดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะจะเป็นตุ๊กตานะคะ จะเป็นนี่นะคะ เป็นตุ๊กตานะคะนุ่มๆ มีเสียงด้วยนะคะ เป็นเล่นจากไอ้พวก โยนลูกโป่งโยนอะไรแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็น นี่นะคะ เป็นตุ๊กตา เป็นมิคุมะนะคะ แล้วก็จะเป็น แบบจัมโบ้นะคะ ใหญ่มาก นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีบางส่วนนะคะ ที่น้าพลอยเอากลับ ไอ้นครปฐมด้วยนะคะ จะเป็นนี่นะคะ น่ารัก แล้วก็จะมีเป็นพวกสกูชี่นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สกูชี่นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นเมลอนบันนะคะ เสียงแพ็กเกจดังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สโลว์นิดๆนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ เขาเรียกว่าฮาเก๋านะคะ ก็สโลว์อยู่นะคะ ก็ไม่โฟกัสเลย ค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นเต้าหู้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พลอยมัดหนังยางไว้นะคะ เพราะกลัวมันดำนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็น หมดหรือยัง อย่างต่อมานะคะ จะเป็น Animal Bun นะคะ อันนี้ซื้อกับเพื่อนนะคะเลยเอามารวมด้วยนะ ไม่สโลว์มากๆค่ะ ค่ะ เราลืมหมอนไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นหมอนสติชนะคะ เหมือนสกุชชี่ นุ่มๆนะคะ นุ่มมาก นี่ น่ารัก ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะพลอยก็จะมาแค่นี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ บ๊ายบาย.